Ai đi, ai đi, bua, thằng ไปกูจะแบบขึ้นดีนหนึ่งใช่ไหมแบบว่าจะเป็นเกมอีกและขไม่พยายยวไงเออจะหนึงเนี่ยยิงปืนอ่ะยิงปืนพร้อมอ่ะเช่าตัดนวเลยเล่น ใช่เดียวกันกับทีเนี่ยแหละนี่เนี่ยแหละสาเหตุที่ไม่ค่อยอยากกดไปดูตัวทีนะฝั่งมันให้เห็นแค่ฝั่งเราฝั่งไม่ได้ให้เยอะเราจะได้มีนู้นเยมันบังคับตัวไหนอยู่ลองไปมองตัวที่มันบังคับไงแม่งบังคับอยู่ที่อื่นนะและตัวใกล้ๆอ่ะตัวที่มันมันกดเพชรเข้ามากดลุมอ่ะ

เนี่ส oh, yeah, yeah. ิโอ้ยเฮียเอ้ยกูดึงกลับด oh, yeah. yeah. oh, yeah. ึงกลับจนแม่งอรนหล่ำกระขาดอยู่แล้วไอ้เหี้ยแม่งโอ้โหโดนเหี้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียเนี่ยกดส่งแล้วดูดิเฮียออกดส่งแม่งเป็นชั่วโมงกลางมันจะไปอ่ะทีเควย เฮียไอัดคือกูไม่ได้บอลมึงก็บอลอยู่กลางสนามอยู่อย่างงั้นน่ะมึงก็ไม่เป่าเฮียที่ของกูนะเขาไม่ได้แย่งหรือแม่งเปล่าโอ้โหรถห้าชอ้บายจ่ายรถขนาดนึงกูไม่อยากคิดเลยถ้าแพ้แม่งจะรถขนาดไหน ตัดแบแต่ยังจะตกได้ดยังไงกูยังไม่ดูตัวทีมมันเลยนาย,ยัางไงกูก็สู้หมดแหละถึงกูดูไปกูก็ต้องสู้อยู่ดีแถมแม่งทำไม่ใจเป้วอีกไปเจอตัวที่ยิงเราบ่อยๆอ่ะเฮ้อ ตาเมื่อกี้ชนะตาเนี้ยก็ขึ้นแล้วแหละจะน่เนมเหอนเาตาเนี้ยคืนะขต้อเล่นตานี่กะม่อกอนแม้ว่าพยายามจะจะเคลียจะอะไรแม่เคลียก็ติดทีมตัวเองมั่งเคลียก็แบบเคลียไปยังไงไม่ไม่ถึงขึ้นสนามไอ้เหี้ย

ni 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 biar iya yeah. macam yeah. yeah. main yeah. pun yeah. Oh, what the fuck? Oh, what the fuck? Oh, what the fuck? Oh, what the

ไว้โดนโคตรว่างเลยไอ้ที oh, wow. oh, oh. Oh, oh. The, Look, ่มันเป็นเไี้อะไรกับลูกมงไวสัตว์พวกคุยเยี่ยมทำเฮียไม่เป็นเลยใช่ไหมสัตว์นอกจากหมงอะยัดแม่ตัวแม่งก็ไม่ได้ตัวไม่ใช่ตัวหมงดีน้วยไอ้เฮียแม่งกูใช้ตัวหมงดีแม่งจะมงไม่ได้ถ้าแม่งเลยเฮีย

โอ้โหโอ้โหหนึ่งขีดสองขีดโอ้ยี่ออ้โหช่วงต้นนี้จเป็นอะไรกนเนล่ยอ้หี่ยอย่างเงี้ยโอ้ยี้ยเฮ้ยโอ้โหเน็ตหนึ่งขีสองขีดไอ้ยไปเล่นนู่นไปเล่นเองกีเบิไปไอ้สั์เน็ตอย่างงี้ยเน็ตไม่ดีก็เล่นกระบอทดีเนีย เฮียแม่งดึกหน่วงมันก็มันไม่สนุกอะไอ้เฮียบอลมันจะต้องส่งจังหวะเดียวแม่งก็ไม่แตะสองจังหวะไอ้เฮียมันจะสองจังหวะเพราะว่าเน็ตแม่งไม่ดีไงที่ของมันอะได้นะส่งจังหวะเดียวได้นะที่ของกูอะ a desmarcar recebe na zona proibida estava lá para cortar o perigo Vitinha mudança no desenho tático logo baixo e com o contra-ataque sim, parece ser a nova aposta do treinador Luís é um sistema de jogo que precisa de ser muito avançado oh. tem a exigência de usar os muito precisa e é a equipa

แล้กกวกูอะแบบมึงก็แบบทำให้แม่งช้าลงอ่ะทำให้แม่งสื่อสีกันอ่ะไม่รู้จะสุ่มเพื่ออะไรกูกูไม่เข้าใจ,ใจตัวเองเลยอ่ะเงี <c oughs> ย้ยกูเล่นกับมันไม่ไหวแล้วมันเน็ตหนึ่งพิเย่งยโอ้ยยิ่งยิ่งยิ่เยอ่งยิ่งยิ่งยยตรงเนี้ยโ่้ย่ย่งย่ง เฮียผมเหนือขึ้นอยู่ขึ้เก้ามั้งเนี่ยอเ็มันหนึ่งเลมงขีดสองขีดสางขีดอ่ะเยอะที่สุดแค่สางขีดอ่ะแล้วมันมาน้อยมากอ่ะกูเฮียอือเียมันไดขึ้นเก้าลยนะโอยมึงเล่นยังไงวะไอ้ยี่เมห่งขีดน่มึงเล่นยังไงวะไอ้ยี่นี่ยงโคตรเก่งเลยนะโอ้เี Ninguém duvida que o um jogo de futebol tem um lugar muito especial nas mentes daqueles que habitam este lado do universo futebolístico. Muito bem, nada, aí, Diga, aí, Diga, Mengzong,

Ade! Bate poste! Uh, uh, yeah. oh, yeah, e like oh. yeah, está! Termina a partida! Oh, yeah, está, é? Consegue oh, a tá, vitória yeah. com uma exibição que foi magnífica yeah. sobre todos os aspectos! Yeah. Há quem diga que o futebol é apenas um jogo. Deviam tentar explicar isso a esta gente toda que aqui está. Não há dúvidas que este é o jogo mais aguardado desta semana, mas em termos de ambiente, bem que podia ser o jogo do ano. É um sentimento tribal mais do que suficiente para despertar instintos primários a muitos de nós, especialmente aqueles que estamos aqui. é uma visão fantástica. มันดีๆเท่าเดิมอะไม่ซี่โอ้โหทำไมเน็ตมันแ่สามขีดไมเน็ตสาขีดแล้วกูก็ตุกวะเหี้ยเงขีดกูไม่เห็นจะกระตุกเลยกูก็หน่วงแต่ยนมันติกิกิกได้ไหมได้ไหมอืมนไม่แดงเลไรเล่นเลยวะ

เฮ yeah. nice> ียเข้ากูอ yeah. yeah. ่มันไม่โดนบอลตรงไหนวะเียกูตาไม่ดีเนาเมมนีตายไหม้องเียกูแม่งเสกนึบด้วยงานยากเฮียงานยากบอกได้คำเดียว Nestes duelos com o Guardião, desta vez, um o jogo aéreo é sempre uma arma desta equipa. Aino. Especialmente nos cantos. Nota máxima para o Guardião neste lance: De Bruyne abre no flanco, tenta isolar o colega, vai <laughs> e perde a vantagem no marcador. Não... A equipa estava adormecida, como que enrolada no desenho tático do adversário. Depois do gol, já, já, e a gente tinha que fazer um empate. O gol acontece após uma jogada coletiva perfeita aquela sucessão de passos com as duas marcações e as defesas que saíram a bola.

เดี๋ยวโอ้ยเฮ้ยอุ้ยโอ้โหมันเข้าแล้วไอสัตว์เอ้ยแม่งทันกระเฮี้ยแล้วโอ้เขี้ยเขี้ยเอ้ยอู้ยไอ้เขี้ยมึงจะสไลด์เพื่อะเฮ้ยกูกดเขี้ยโอ้โหไอ้ยักษ์เขี้ยมันไม่รู้จริงๆหรอวะว่าก็อยู่ใกล้บอลไหนเฮี้ยเฮ้ย

โอ้ยอ้ก uh, yeah. uh, oh, yeah. yeah. oh, okay. yeah, ูตัวเฮียมันเปิดจะเข้าประตูอยู่แล้วเียนะก่เน่ยันเียดเีเฮียมันเปิดมันจะจะโดนมืออยูแล้วเฮียเงดนเอ๋เฉยเลยอ้สเย

นึกว่ิงจังวะเดียก็เข้าเฉยเป็นงูดวัดไเดเฮียไม่มีทางแม่งกะตรงอ้สว์ดูเฮียตรงนี้แล้วอ้สว์โอ้โหเฮียเฮ้ยยมึงออกมาดิไอ้กวยโยเนี่ยเอออม

Esta equipa está a demonstrar yes. muito bem. You know, I mean, nunca I mean, desiste de chorar. I mean. é. Não perdeu tempo, recebeu e disparou para a beleza. O lance até parece simples, mas é de execução difícil. É um domínio para feiro, uma marca de grande qualidade. Oh. Oh. São duas equipas muito fortes, com grandes talentos. Tudo isso ajuda a manter a emoção e o resultado vem oh. aberto até o fim. Oh. Tocar oh. a garra também, mas é só isso. Entrega mais à direita. Deu tudo o que tinha para chegar a bola e depois já não. Chegou, não? Chegou, não? Ok, vamos ver. Ganham um canto e mantêm a pressão. É o segundo canto para a equipa.

Vai lá, o terceiro ator. É, finalização não, sim, sem é medo. É Bernardo Silva. Esta jogada tinha a aura Ai, do Beto, mas acaba com Ai, mãe, uma boa interseção. Oh, muito denunciado. Facilitou a vida ao defesa.

โดนแน่นอนน่ะในความคิดะไ่้สัตว์ไปดิเียไปเลสัตไปดิไปเลไปพวกฮาเล่นฮาเลนนจมูก e อารแลนกนจมูกขาร m แลนวน้ำแล้วขึ้นน้ำแล้วเวลา80สบเวลาแปไปกุยอยางเดียวเลยสัตว์จังหวะนี้